สวัสดีค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้มาทำน้ำพั้นซ์หวานเย็นชื่นใจดื่มคลายร้อนกันค่ะ สูตรนี้เราจะทำหนึ่งลิตรค่ะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ ห้าถึงเจ็ด วันเลยนะคะ เหมาะที่จะดื่มคลายร้อนสังสรรค์ปาร์ตี้ หรือจะทำขายก็ได้ค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ไปลงมือทำกันเลยนะคะ ใช้น้ำหวานเฮลบลูบอย หกสิบ กรัม น้ำส้มซันควิก หกสิบ กรัม ตามด้วยน้ำสับปะรด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ใส่น้ำมะนาวสดลงไป สิบห้า กรัม สุดท้ายใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับรสชาติที่ได้ก็จะมีความอมเปรี้ยวอมหวาน มีความหอมของผลไม้ ใส่น้ำแข็งทานเย็นๆ อร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้วก็เทลงเหยือกได้เลยเสร็จแล้วใส่น้ำต้มสุกลงไป แปดร้อย กรัม คนผสมให้เข้ากันดีอีกครั้ง หรือถ้าชอบให้มีรสซ่าก็ใส่โซดาแทนน้ำได้นะคะ สูตรนี้ดื่มกับน้ำแข็งอร่อยชื่นใจจังเลยค่ะ ถ้าชอบความซ่าก็ใส่โซดาลงไปได้อีกนะคะ เสร็จแล้วก็กรอกใส่ขวดค่ะ สูตรนี้จะได้อยู่ที่ สี่ ขวดนะคะ ขวดที่เราใช้เป็นขวด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ซึ่งเราทำปริมาณ หนึ่ง ลิตร น้ำพั้นซ์ทำง่ายๆหวานเย็นชื่นใจ ทำดื่มก็อร่อย ทำขายก็ขายดีนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ